Fat. Disgusting.
ตอนนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่า The Substance สวยสลับร่าง คือหนังที่ผมชอบมากที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้ เคียงคู่กับ Dune Part 2 อย่างแน่นอน สมกับที่ได้บทยอดเยี่ยมคานส์ปีล่าสุด ไม่ใช่แค่ทำถึง แต่ทำเกินเกินครับ เท้าความก่อนแล้วกันครับ The Substance สวยสลับร่างเนี่ย จะว่าโดยเรื่องราวของอลิซาเบธ สปาร์เคิลอดีตดารารางวัลออสการ์ที่ตอนนี้เธอก็คงเป็นเพียงแค่ดาวค้างฟ้าที่ถูกลืม เนื่องจากเธอมีอายุที่มากขึ้น ไม่ได้มีพื้นที่ในสื่อมากพอ จากดาราฮอลลีวูดสู่ดารานำเต้นฟิตเนส และในที่สุดเธอก็ถูกไล่ออก จนเธอได้มาพบกับสารวิเศษชื่อ The Substance หรือน้ำอมฤตที่จะไปกระตุ้น DNA ของเธอ สร้างร่างใหม่ที่สมบูรณ์แบบออกมาเป็นซู และเมื่อเธอเสพติดกับความสวยสมบูรณ์แบบมากเกินไป เรื่องสยองสุดขั้วก็ตามมา หนังเนี่ยจะค่อยๆไต่ระดับความบ้าคลั่ง ผ่านความน่าสงสารของอดีตดาวค้างฟ้าที่ถูกทอดทิ้งจากวงการ พร้อมกับจิกกัดวงการบันเทิงได้เจ็บแสบสุดๆ มันจะมีทั้งตัวละคร misogyny มาอำตลกร้ายเหยียดเพศ แทนที่เราจะขำ แต่กลับยิ่งกระอักกระอ่วน และรู้สึกสงสารอลิซาเบธเป็นอย่างยิ่งครับ ตลอด 2 ชั่วโมง 20 นาที เราเห็นจุดตกต่ำและความรุ่งเรืองของเธอหลังได้ร่างใหม่ และการถูกกลืนกินจาก Beauty Standards แม้จะมีโมเมนต์เล็กๆน้อยๆให้เราได้กลับมามองคุณค่าของตัวเอง เหมือนเป็น message ที่ผู้กำกับสอดเอาไว้ แต่สุดท้ายเราก็ถูกบรรทัดฐานความสวยกลืนกินอยู่ดี เป็นโมเมนต์ที่น่าเศร้าแล้วก็เจ็บปวดมากๆ หนังเนี่ยปั้นผลจาก Beauty Standard ออกมาเป็นนามธรรมได้ค่อนข้างชัดเจนครับ ไม่ใช่หนังที่ดูยากแม้จะเป็นหนังคานส์ก็ตาม คุณจะสนุกและตะลึงกับมันไปตลอดทั้งเรื่อง
Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop?
I'm fine.
องก์สุดท้ายของหนังเนี่ย เหมือนเป็นการระเบิดผลลัพธ์ของการไขว่คว้าความสวยความงาม ทุกซีนเนี่ยร้องซีดร้อง oh my god ผมเนี่ยนั่งภาวนาอยู่ตลอดครับว่าพอแล้ว แต่หนังเนี่ยก็ยังอัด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 เข้ามาอีก เตือนก่อนเลยครับว่าใครจะไปดูหนังเรื่องนี้ แล้วกลัวเลือดทำใจไว้ซะหน่อยครับ และแนะนำว่าห้ามกินอะไรก่อนเข้าไป ไม่งั้นมีอ้วกแตกแน่นอน เพราะว่าหนังเนี่ยมันไม่ปราณีเราเลย ผมชื่นชมงาน production ในหนังด้วยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เป็น practical effect ที่สุดยอด พาเรานึกถึงหนังสยองขวัญสมัยก่อนอย่าง The Thing หรือ Slither มันสุดยอดจริง อีกทั้งเนี่ยการเล่นมุมกล้องของหนัง การถ่ายทำที่เหมือนบังคับให้เราจดจ่อกับตัวละครอลิซาเบธ สปาร์เคิลตลอดเวลาเนี่ย มันโคตรจะอึดอัด และการแสดงของทั้งเดมี่มัวร์รวมไปถึงมาร์กาเร็ต ควอลลี่คือที่สุดครับ ทั้งสองคนเนี่ยปล่อยพลังกันไม่ยั้งตลอด 2 ชั่วโมง โดยเฉพาะเดมี่มัวร์นี่คือบทที่โคตรน่าจดจำมากที่สุดของเธอเลย ส่วนมาร์กาเร็ต ควอลลี่ก็สวยสะกดคนดูอยู่หมัดครับ โดยรวม The Substance เป็นหนังที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเรื่องหนึ่งในปีนี้ นอกจากฉากชวนโหดสยองติดตาแล้ว หนังยังมีการเล่าเรื่องที่ทรงพลัง และพาเราชวนคิดอยู่เสมอเมื่อดูจบ ออกมาจากโรงด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วน แต่ก็มีความเศร้าๆอยู่ในใจ เชื่อไหมครับว่าผมไปดูรอบสื่อมาเนี่ย GDH แจกยาดมให้หลังดูนะครับแหมตรงนี้เนี่ยเข้าใจความรู้สึกคนดูสินะ ถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ย The Substance เรื่องนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 แบบไม่ยากเย็นเลยครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบทุกอย่างในหนัง และต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของหนังสยองขวัญจริงๆ The Substance สวยสลับร่าง เข้าฉาย 26 กันยายนนี้ ของดีที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ แต่ขอเตือนไว้หน่อยครับว่าใครกลัวเลือด กลัวอะไรที่มันเวอร์เวอร์ ก็ระวังกันไว้ให้ดีครับ